Hey, bruh, crank it up. Wow. Wow.
มาดูกันตามสัญญาครับ เครื่องเรือ 1.9 นะครับ ใส่เรือหัวโทงของ PF กุ้งมังกรนะครับกระบี่ พี่เขาก็ เอาเครื่องมา 1 ตัวเปล่าๆเลย เอามาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน เทอร์โบเนี่ยจัดเป็นเทอร์โบคู่อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเทอร์โบ PPRC ทั้งคู่นะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น 41 มิลนะครับ เป็น D-Max bi billet นะครับ 41 มิล ตัวบนก็เป็น F55 ฝาหน้า HK นะครับ wastegate เนี่ยเลือกใช้เป็น wastegate แยก PPRC นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวจีบ 38 มิลนะครับ 3 บาร์พร้อมกับข้ออ่อน จะเป็นข้ออ่อนสแตนเลสนะครับ ตัวบนเนี่ย ก็จะใช้ wastegate เป็นกระป๋องนะครับ บูทน่าอยู่ประมาณสัก 45 นะครับ ประมาณนี้ ท่อไอเสียเป็นไทเทเนียม นะครับ เป็นประมาณนี้เลย รูปทรงก็อาจจะคดๆหน่อย เพราะว่าบิดเทอร์โบให้ดูแบบเครื่องเนี่ย ตัวเล็กนะครับ ถ้าดูจากมุมนี้มันจะเป็นแบบเตี้ยๆเล็กๆเห็นไหมครับ ส่วนพวก ท่ออินเตอร์เนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ พี่เขาเน้นไปใช้งานนะครับ ส่วน ID เนี่ยก็จะเป็น ID ผิว CNC มีโลโก้เป็น โลโก้เป็นงาน billet ประมาณนี้นะครับ อินเตอร์ก็เป็นอินเตอร์น้ำ PPRC เหมือนกัน ID 3 นิ้วข้างเทอร์โบ2 นิ้วครึ่ง นะครับ แล้วก็ถังเนี่ยจะเป็นถังน้ำคือเหมือนกับว่ามี cooler ใต้เรือครับ ระบายความร้อน มันเลยจำเป็นที่จะต้องมีเป็นถังน้ำแบบนี้นะครับ อันนี้สไตล์ทางใต้เป็นเรือหัวโทง ถ้าเป็นเรืออย่างบ้านแพ้วหรืออะไรพวกนี้ก็จะไม่มีถังแบบนี้นะครับ เพราะว่าใช้น้ำเนี่ยเข้าแล้วก็ผ่านทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้าเนี่ยก็เก็บสีตัวเครื่องทำสีฝาหน้า ปั๊มน้ำนะครับ แนวเนี่ยก็จะเป็นสีเงินฟ้าอยู่แล้วนะครับ พื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นดำฟ้าเงิน ให้เหมือนกับฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ลูกวินมูเล่เนี่ย3ลูกก็จะเป็นของ 1.9 ตรงรุ่นของเหมือนรถนี่แหละนะครับ เป็น flywheel lightweight ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็วินปั๊มน้ำดินไดชาร์จจะเป็นผิว CNC แบบนี้เลยนะครับ ชุดย้ายไดเนี่ยไดชาร์จเนี่ยเปลี่ยนเป็นของD-Max นะครับ ก็ใช้แป้นยึดแล้วก็ขาตั้งชุดนี้มี แผ่นปิดบนนี่ปิดหน้าเครื่องของ 1.9 ทำให้เป็นโทนสีฟ้านะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นฝาสูบสีออกเงินเงินมีเนียมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ adapt สีให้มันดูสวยๆครับ คอน้ำก็จะเป็นตัว billet นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบน นะครับ แล้วก็เป็น fitting PPRC ตัวล่างก็เป็น billet เหมือนกันนะครับเนี่ยจะเป็น billet แบบนี้เลยนะครับ ต่อนี่ใต้นี้ไม่ติดเครื่องไม่ติดแท่นเครื่องแน่นอนนะครับ อยู่ในรถในเรือองศาเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีแป้นกุญแจ แล้วก็มี พวงกุญแจอันน้อย แล้วก็มีวัดบูท PPRC นะครับใช้60 ปอนด์ขายึดเป็นสแตนเลสหนา2 มิลนะครับเนี่ยสาย ตรงนี้ก็จะเป็น fitting เหมือนกันกันหลุดนะครับเพราะว่าบางทีใส่ท่อยางเงี้ยมันหลุดแล้วเราก็ไม่รู้ควันท่วมเลยเรือไม่วิ่งนะครับอันนี้ก็จะไม่มีควันแน่นอนมันก็จะไม่มีการรั่วซึมก็เป็น fitting ทั้งหมดนะครับการวัดน้ำมันก็จะเป็น billet นี่ครับล็อกกึกกักเลย ครับขายึด พวกเนี้ยเราก็ทำเป็นสแตนเลสอยู่แล้วนะครับส่วนครอบรางเนี่ยจะเป็นครอบราง billet พร้อมกับ ตัวครอบแป๊บหัวฉีดตัวใหม่นะครับอันนี้ก็เอาสีส้มมาใส่เลยให้มันเด่นๆไปเลยประมาณนี้ ครับส่วนพวกไอระบายเนี่ยถ้าเป็นเทอร์โบคู่เนี่ย จำเป็นที่ต้องใช้คู่นะครับสายระบายไม่งั้นมันจะระบายไม่ทันเพราะว่าเราเปิดรอบด้วยอะไรด้วยพวกนี้อันนี้ก็แก้วาล์วไปแล้ว นะครับเดี๋ยวพี่เขาก็ไปจูนไปอะไรเองชุดสายไฟเนี่ยเดี๋ยวตามไปทีหลังอันนี้ส่งให้ทันก่อนปีใหม่นะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากประมาณนี้เลย สวยๆเรียบๆดุๆนะครับ
ยังมีอยู่ไหมคนที่ไม่ทำให้ฉันต้องแตกร้าว ยังมีอยู่ไหมใครทำให้ทุกเช้าของฉันสดใส ส่องแสงมาให้หัวใจพ้นความมืดมัว ให้พรุ่งนี้คือชีวิต